สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกท่าน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตข่าวสั้นพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาดูกันเลยว่าฝนฟ้าสภาพอากาศเป็นอย่างไร ก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้า ขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย สำหรับลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและภาคใต้มีกำลังปานกลาง ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็น รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยค่ะ สำหรับภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนน้อย แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน มาดูในส่วนของคลื่นลมนะคะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ สำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากมีการระบายของอากาศไม่ดีค่ะ ส่วนลมที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าว มีกำลังอ่อนนั่นเอง ยังไงออกจากบ้านสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ